สบายดีและสวัสดีเด้อจ้า นี่เลย วันนี้จะมากิน สิมาสิมายั่วอันไผที่ยังบ่ทันนอนเนาะ ยั่วแบบว่าผู้นอนดึก วันนี้เราซื้อกุ้งมา กุ้งกับปลาหมึก ซื้อมาลวกเองเด้อจ้าทุกคน เบิดนี่เนาะ ในนี่นี่ ในเต็มถาดเลย มีกุ้งแล้วก็มีหางปลาหมึก เพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นหางปลาหมึกบ่ทุกคนนี่ แล้วก็จะมีหมึกกล้วยเป็นโตแบบนี้เลย ทั้งเบิดแม่นสองร้อยสามสิบบาท สองร้อยสามสิบบาทจ้าทุกคน
ได้เป็นเงินบาทแล้วเนาะ
แม่นไล่เป็นเงินบาท ถ้าไล่เป็นเงินกีบกะแสนสามสิบหกพันกีบ นี่ทุกคน น้ำจิ้ม มาเด้อจ้า พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน ไผที่ว่ายังบ่ทันนอนเนาะ มากินนำหนูเด้อจ้า นี่เลย
มาให้มือเกาะกินนำนะ
น้ำจิ้ม อันอยู่อยู่ลาวนี่เพิ่นจะบ่มีทะเลเด้อจ้าทุกคน เพิ่นอาจจะนำเข้าจากไทยเนาะ สวัสดีจ้าพี่สุดที่รัก สวัสดีจ้าสาวจอยพากินพาเที่ยว สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่สุดที่รัก มากินข้าวน้ำหนูเด้อจ้า กินข้าวรอบดึกเนาะ มื้อนี้ก็พากินอีกแล้วจ้า มื้อนี้พากิน สวัสดีจ้า สวัสดีสามสิบสี่คน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูแหน่เด้อจ้า อ่า กระดาษหนูไปใส่
เอาบอกพี่บ้างฮะ
มาเปล่าก็ได้ ทุกคนน่ะ อยู่ลาวนี่ กุ้งนี่น่าจะโลแสนเจ็ดสิบพันกีบเนาะ กับประมาณสองร้อยปลายทุกคน สองร้อย สองร้อยปลายเนาะ
กระเบิดนั้นต้องซื้อเท่าไหร่เป็นเงินกีบเงินบาท
ทั้งเบิด ทั้งเบิดนี่หนูซื้ออั่นไล่เป็นเงินบาทแล้วเนาะจ้าทุกคน สองร้อยสามสิบบาทเด้อจ้า
คุ้มบ่เนาะ
แต่สำหรับหนูคิดว่ากะพอกินอยู่เนาะจ้า เพราะว่าหมึกนี่นะทุกคน คันหนูไปซื้อ ซื้อแบบที่เพิ่นย่างแล้วเนาะ อยู่ฝั่งลาวก็จะโตละหกสิบพันกีบ ถ้าว่าอยู่ฝั่งไทยก็จะโตละห้าสิบบาทเนาะจ้า แม่นบ่ โตละร้อยเนาะ
ตัวละร้อย
โตละร้อย ถ้าว่าไผอยากกะ ถ้ามีเวลาแล้วก็แนะนำให้ซื้อมาเฮ็ดกินเองเด้อทุกคน ได้หลายแล้วก็ได้กินหลายอย่าง สวัสดีร้อยแปดคนจ้า มากินข้าวนำหนูเด้อจ้ามื้อนี้ ทุกคนว่าเป็นอะไรราคานี่ ทุกคนว่าเป็นอะไรราคานี่ ถูกหรือว่าแพงเนาะจ้า คอมเมนต์บอกหนูได้เด้อ หรือว่าไผเคยซื้อที่ถูกกว่านี้หรือว่าที่แพงกว่านี้เนาะ มาทุกคน
หยิบกุ้งขึ้นมาโชว์ให้ดูหน่อยซิว่าเป็นกุ้งอะไร ให้พี่ลาลาบ้างนะ
นี่จ้า บ่หนูก็บ่ฮู้ว่ากุ้งหยังเนาะ ตอนยังบ่ทันลวกอาจจะเป็นตัวแบบว่าสีดำๆเนาะ
สี ออกดำๆเนาะ
แล้วนี่จ้ะอัน
เนื้อแน่นได้ละ
เพราะว่าเราลวกบ่โดนปานใด อันนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าหางปลาหมึกแม่นบ่จ้ะทุกคน หางปลาหมึก อันนี้หนูเอาขี้ออกแล้ว เอาออกก่อนจึงมาลวก มาเด้อจ้าทุกๆคน มากินข้าวด้วยกันจ้า กะสดอยู่ได้ทุกคน แล้วยิ่งถ้าหนูได้ไปกินอยู่ไทยนี่แฮ่งสิสดเนาะ จักเทื่อหนูต้องได้ไปลองซิมเบิ่งบุฟเฟ่ต์อยู่ไทยแหละทุกคน ที่เพิ่นนั่นหนูอยากไปอยากไปที่ว่าเพิ่นนั่นมีบุฟเฟ่ต์ทะเลเนาะ ทะเลเผา กุ้งนะทุกคนสดแฮงเนาะ แบบว่าเพิ่นตักเอาอันอยู่ในอ่างแล้วก็มาย่างเลยเนาะ คือแบบสดแฮง อ่านเม่นให้หนูเนี่ย
กุ้งอะไรตัวใหญ่มากเลย เป็นกุ้งทะเลหรือเปล่า
แม่นจ้ะเนี่ย ถ้าเทียบกับมือหนูเนาะ จะประมาณนี้เลย ใหญ่อยู่เนาะ เป็นกุ้งขาวบ่จ้ะ
เธอต้องทวนคำถามไหมไม่บอก
หึ
อ่านนะบางทีเสียงอ่านว่าอะไร
กุ้งอะไรตัวใหญ่มากเลย เป็นกุ้งทะเลหรือเปล่า เอาแหละหนูขอถามแหน่จ้าว่า ที่เพิ่นเว้ากุ้งนี่ มีกุ้งทะเลแล้วก็บ่แม่นกุ้งทะเลนะแม่นบ่จ้ะหรือว่าแนวใดเนาะ
อืมเนาะ
อืมหนูก็คิดแต่ว่าเป็นกุ้งทะเลเลยเนาะ คันว่าเป็นกุ้งหรือเป็นหมึกนี่ ต้องคิดแต่ว่าทะเลเบิดเลย
ฟังบอก
สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อจ้า เอ่อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูแหน่เด้อจ้าทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูแหน่เด้อ
ขอหมึกอีกตัวนะ
น่าจะเป็นกุ้ง น่าจะเป็นกุ้งขาวนะน้องจอย หนูก็คิดว่าน่าจะเป็นกุ้งขาวเด้อจ้ะ ถ้าว่าเป็นกุ้งอันที่หัวใหญ่ๆนะ เพิ่นเอิ้นกุ้งหยัง กุ้งแม่น้ำ และน้อยน้อยลงมาอีกก็น่าจะเป็นกุ้ง
อืม
กุ้งหัวใหญ่ๆนะจ้ะ แต่ว่าหนูมักกินกุ้งอันนี้เนาะ เพราะว่ากระโตจะใหญ่กว่าหัว แต่อีกกุ้งอันหนึ่งที่ว่ามันหลายๆอยู่ในหัวน่ะ
มีไข่ด้วยนั่นปะ
แม่นมีไข่ด้วย แต่ว่าอันนี้เพิ่นน่าจะเอิ้นกุ้งขาวแม่นบ่จ้ะ ในประเทศไทยไม่มีกุ้งสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งเป็นกุ้งแม่น้ำ รูปที่สองเป็นกุ้งทะเล กุ้งแม่น้ำ กุ้งทะเล
บ่แน่ใจแต่นี่น่ะที่เฮาถามแม่ค้าเพิ่นว่าอันเอามาแต่ไทยได้ล่ะ
แม่นจ้าทุกคน แม่ค้าเพิ่นว่าแม่นมาแต่ไทย
ถามร้านค้าเนาะ
กุ้งขาวไวนาไมที่เลี้ยง เพราะผมเลี้ยงเอง อ๋อ พี่ พี่แล้วว่าพี่เราเลี้ยงกุ้งขาวแม่นบ่จ้า หนูก็บ่รู้เนาะจ้า มีแต่ว่ามักซื้อกินเนาะ แต่ก็รู้รู้รู้แต่แค่ว่ากุ้งขาวแล้วก็กุ้งอีกอันหนึ่งน่ะจะเป็นหัวใหญ่ๆ แต่ว่ากุ้งหัวใหญ่ๆน่ะ หนูเห็นอยู่ตามร้านร้านบุฟเฟ่ต์อยู่ที่ไทยเนาะจ้ะ เพิ่นแบบลอยตามอ่างเลยเนาะ แล้วเวลาเราไปกินเราก็ไปตักขึ้นมาแล้วก็ปิ้งสดๆเลย ต้องได้ไปจัดแล้วล่ะทุกคน หนูเป็นคนที่มักกินกุ้งเนาะ มักกินทุกอย่าง มาเด้อจ้า กุ้งหัวโตที่บอก คือกุ้งก้ามกราม กุ้งแม่น้ำ อ๋อ แม่นบ่จ้าที่ว่าตัวใหญ่ๆ ตอนแรกที่ว่าหนูอะข้ามไปที่ฝั่งไทยเนาะจ้า หนูก็ซื้อมากินโลหนึ่ง โลโลปลายนี่แหละทุกคนหรือสองโลหนูซื้อมา กุ้งแม่น้ำแซ่บแฮง แบบสดเนาะอยู่ฝั่งไทยน่ะ สดแฮงเนาะจ้ะ ถ้าเป็นกุ้งที่นำเข้าจากไทยส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งเลี้ยง เพราะในไทยมีบ่อเลี้ยงกุ้งเยอะมาก อ๋อ แม่นบ่จ้า อ่า อยู่ฝั่งลาวกะบ่บ่รู้ว่าเพิ่นได้เลี้ยงกุ้งบ่เด้อจ้ะ แต่อยู่ฝั่งไทยก็น่าจะมีหลายเนาะ อยู่ลาวเพิ่นได้เลี้ยงกุ้งบ่บ่โอ คือว่าหนูเห็นแบบ
บ่เห็นติบ่
แต่แต่ฝั่งไทยนี่เพิ่นน่าจะเลี้ยงเอาพี่เพิ่นบอกว่า เป็นกุ้งแช่บ๊วยหรือเปล่า หรือว่าเป็นกุ้งกุลา พี่พี่สุทธิรักษ์อะ อ้าวทุกคน
สิกินบ่เนี่ย
เอออยากจำอยู่ อันนี้ข้าวนึ่งร้อนๆเลยเพราะว่า กินอาหารแบบใดก็ยังบ่มุ่มอ่ะ เพิ่นเอิ้นหยังก็ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยจ้า กุ้งกุลาลำตัวลายๆ ถ้าเป็นกุ้งแช่บ๊วยลำตัวจะขาวขาวๆ อืมตัวนี้ตัวลายๆเด้อจ้ะ ตัวลายๆดำๆเนาะ
อืมออกลายดำ
แม่น จังหวัดอุบลราชธานี ห้า
สกลนครบ่
สกลนคร หก เบิดส่ำนี้
นครพนมไปแล้วติล่ะ
นครพนม อ่า ไปแล้ว
อ่า
เบิดส่ำนี้
ถ้าเว้าเจาะจงเป็นสถานที่เด้เป็นวัดบ่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนูเคยไปหม้องใดแหน่วัดผาตากเสื้อบ่หั้นเด้มีหยังแหน่
ถ้าว่าเจาะจงตามสถานที่ที่ว่าหนูได้ไปเนาะ ก็ อืม วัด วัดผาตากเสื้อ ก็จะอยู่ที่จังหวัดหนองคายเนาะทุกคน แล้ววัดถ้ำผาแดนเนาะ อยู่ที่ เอ่อ สกลนครหนูก็ได้ไปแล้วทุกคน
อ่า
แล้วก็อยู่ที่ อ่า วัดหนอง หนองบัวเนาะ อยู่ที่ อ่า
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีเด้อจ้ะ แม่นจ้ะทุกคน ก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะทุกคน ก็มีโอกาสก็อยากไปเที่ยวให้ครบๆทุกจังหวัดเลยเนาะ เพราะว่ายังอีกหลายบ่อนที่ว่ายัง ยังอยากไปนะทุกคน แม่นจ้ะ ยังอีกหลายบ่อน แต่ว่าถ้าว่าจะได้ไปก็หนูก็จะศึกษาหาข้อมูลเบิ่งว่ามีสถานที่เที่ยวแบบใดแหน่เนาะ เข้าไปเบิ่งรีวิวเพิ่น โอเคจ้ะทุกคน เดี๋ยวหนูก็จะขอ ขอตัวอ่าลงไลฟ์ก่อนเนาะ เดี๋ยวหนูก็จะไปหาอาบน้ำนอนก่อนทุกคน ไปอีหลีแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มสี่ห้าทุ่มแล้วทุกคน โอเคจ้าทุกคน สบายดีและสวัสดีเด้อจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน